สวัสดีครับผมกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Long Loey Channel นะ วันนี้ผมจะมาทำ challenge อ่า เราใช้ชีวิตยังไงในหนึ่งวันของช่วงโควิดนะครับ อ่าผมจะพามันผมกำลังจะพาน้องหมาไปเดินพอดีเลย อ่าถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปชมครับเดินมาแล้ว เดินลงเขามาหน่อยเดียว เดินลงมาก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มของคนแถวบ้านนี่แหละ นี่นะ ไม้ที่นี่ ก็จะเป็นอีก เราเดินลงมาเวลาเรามองลงมาเราก็จะเจอวิวอย่างนี้ ครับ เป็นอย่างนี้ แดดนิดหน่อยนะ ก็มีนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าละท่านผู้ชม ทางเดินในป่าก็จะเป็น แบบนี้ กอดบรอดทั้งนั้นเลย ดูดอกใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จำได้บ่เมื่อวานแม่บอกว่าเห็นหลังแค่โฮมอยู่ไวๆนะ
อือฮึ
เออ มันมีทางลงไปเสร็จ
โอเค นี่นะครับ ดูใกล้ๆก็สวยดี ได้กินเยอะไปก็จะเหม็นหน่อย เหม็นๆหน่อย อ่า ที่ที่เราจะลงไปคือตรงนู้นเลยตรงป่าไกลๆนู่นนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะป่ากระเทียม เราจะเกิดขึ้นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เกิดขึ้น แซมแซมกันอย่างนี้กับพวกหญ้าทั่วไปนะแต่ส่วนมากจะเป็นกระเทียมถ้าตรงไหนเขาเกิดขึ้นมานะครับ น้ำก็จะใสๆอย่างนี้เลย
กล่องมันงามอยู่ น้ำบ่เป็นตาล้างหน้าดอก บ่เป็นตาล้างหน้า กวางน้อยมากิน กวางน้อยมากินกวางกระต่าย
ทุกคนพอข้ามจากแม่น้ำมาก็จะเป็นป่า birch นะเมื่อกี้เป็นป่าสนนะที่ข้ามมาจากฝั่งตรงนู้นนะ นี่ก็จะเป็นป่า birch นะครับ ป่าไม้ birch น่าจะชื่อต้น birch หรือเปล่านะจำไม่ผิด คือ ใบไอ้ตามกาบต้นของเขาก็จะเป็นนะครับ เป็นขุยเล็กๆอยู่ เนี่ยติดไฟได้เลยนะเนี่ยเนี่ยผมจะให้ดู นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อต้น birch หรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยจะเป็นยังไงสามารถจุดติดไฟได้เลยนะมันมีน้ำมัน เนี่ยตรงนี้ ให้เราดูว่าเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่เป็นป่า birch ทั้งนั้นเลยต้น birch นะครับ เดินมาหน่อย ก็จะเป็นทางแยกเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปบ้านนะครับพอเลี้ยวขวานี่ก็จะไป ฐานรถคนฐานหินนะครับเนี่ยก็จะเป็นทางเก่าๆยังมี มนต์เสน่ห์ของมันอยู่นะผมว่า ป่าที่นี่สวย ยอมรับเลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแม่น้ำครับมาหลายๆสาย stream นะครับมาจาก <coughs> สายข้างบนนี่ก็จะไหลมาจาก จากไอ้พวกฟิวนะครับ นะครับ ไหลลงมา เสียดายนะครับ ไม่มีปลาเทราถ้ามีปลาเทรานี่ผมจะถ่ายให้ดูเลยวันหน้ากัน นะครับผมขอสัก หนึ่งพัน subscribe แล้วผมจะไปทำคลิปตกปลาเทราให้ดูนะครับ ด้วย fly ด้วยเหยื่อ fly นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่เลย ตรงตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่มันไหลลงมาที่ผมไปล้างหน้านะทุกคนนี่ น้ำใสมากๆเลยดูสิ นะครับ หลังจากที่เราเดินลัดเลาะข้างๆแม่น้ำมานะนู่นแม่น้ำก็มาอย่างนู้น จะมาเรื่อยๆมันเหมือนมีปลาเทรามากเลยทุกคนผมอยากเอามาปล่อยมากเลย เดี๋ยวผมจะ ไปแอบตกมาจากแม่น้ำนึงแล้วผมจะเอามาปล่อยอีกฝั่งหนึ่งนะ จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน นี่ เลย ให้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ คลิป เนี่ยครับ ดอกไม้ ก็เริ่มจะแก่แล้วแหละเพราะว่า อย่างตัวโมนก็เข้ามาทำ รังใหม่นะหมูพวกตุน มันก็จะเป็นกาลิกครับ กาลิกเพิ่งเกิดมา แต่ก็จะไม่เยอะเหมือนที่ที่เรานั่นนะ เยอะปะล่ะ มันเกิดไปทั่วแล้วครับ เกิดไปปะปลาย แล้วแต่นกนะ นกจะไปปล่อยเมล็ดพันธุ์ไว้ตรงไหน บ้างนะครับ ไปผ่านมาทางหน้าท่อนะครับ น้ำใสมากๆเลย ฝั่งนี้ก็ เป็นอย่างนี้ครับ นี่เห็นพื้นข้างล่างเลยเห็นปะ ไหลลงไปข้างล่าง นะครับ เราจะเดินชม นกชมไม้ไปเรื่อยๆนะ เหยี่ยวเห็นไหมเหยี่ยวเห็นไหมบินอยู่นะ นะทุกคนทุกคนเหยี่ยวนั้นนะ อ่านะครับ แล้วเขาจะเจออย่างเงี้ยบ่อยครับแต่ส่วนมากที่จะเจอแบบใกล้ๆก็ต้องไป พื้นที่เฉพาะของเขานะ อย่างเช่น มันจะมีวิววิวหนึ่งเขาเขาเรียกว่า Red Kyle Hill หรือเปล่า ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อยู่ไปอีกข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตรงนั้นจะเราจะเจอเขาได้แบบ เวลาเราขี่รถอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นบินอยู่ข้างบน ให้เราเห็นนะครับ คือคลิปเนี่ยที่ผมทำเนี่ยยาวมากเลย ผมก็ต้องตัดออกเป็นบางอันนะครับ บางส่วน เอาส่วนที่แบบได้ใจความมาเนาะ อย่างเช่นเป็นวิวเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะทุกคน คือวิว วิวหลักห้าบาท นี่นะนะแต่ผมก็แบบอยู่ในป่าที่นี่มันก็โอเคนะ เสียงจากไม้น่าจะดังนะนะ นี่ก็เป็นดอก clover นะ ไม่ใช่ดอก clover สิ ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ แต่รู้จักสวยดี ขาวๆเต็มทั้งนั้นเลยนะครับ ดูข้างล่าง ขาวๆนี่ใช่หมดเลย ครับนะ เต็มครับไม่ต้องห่วง นี่คือดอกบลูเบลนะครับข้างหน้าเห็นปะดอก มันก็ดอกบลูเบล จะพาเดินเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชม นี่เลยเต็มไปหมด นะครับนี่ก็เป็น สะพาน
แม่ตู้ว่าเปิดเบิดเปิดบ่ได้
นั่นก็จะเป็นน้ำตกนะครับข้างล่างเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดู
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
ให้ดูข้างบนก่อน มุมข้างบน ทางนี้จะเป็นน้ำนะ
ไปทางนี้ แสดงว่า
นี่ก็จะเป็นบ้านคนนะครับเนี่ย
เพลงอะไร
นี่นะครับและอีกฝั่งหนึ่งของสะพานก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นน้ำตกลงมาจากบ้านคนเลยนะครับ บ้านใครไม่รู้จะรู้ว่ารวยมากครับ น้ำตกลงมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่สวยมากๆนะ ทางกลับบ้านก็จะมีแดดนะครับล่ำไรไปปะป้ายกันไปหน่อย ก็ โอ้ยเหนื่อยเราพูดผิดๆถูกๆนะครับ นะครับ ระหว่างสองข้างทางก็เหมือนเดิมครับวิวเดิมๆ ดอกไม้ป่านะครับ นี่ ไม้ป่า แล้วก็ไอตัวป่วนเหมือนเดิมนะครับ น้องเน่า ตอนนี้ก็จะประมาณ ห้าโมงจะเกือบหกโมงแล้วแดดก็ยังแรงอยู่เลยนะทุกคน เวลาพวกผมเดินก็จะเดินอย่างนี้แหละ ทางวนป่านะครับต้นไม้ ฟ้าสวยมากเลย ก็มีเสียงนกนะครับเสียงนกเสียงไม้ เดินไปเรื่อย ข้างล่างก็เหมือนเดิมครับเป็นสตรีมเล็กๆนะครับ ที่ไหลลงมาจากฟาร์มจากสวนนะ นี่ก็ เกินครึ่งทางแล้วล่ะครับ ที่จะถึงบ้านเรา เดินนี้ก็ได้เหงื่อนะ คนเดินขึ้นเขาทุกวัน มันก็จะเป็นป่าเฟิร์นที่มันตายนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ ต้นไม้กำลังแตกยอดนะครับ ช่วงนี้ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินมาถึงใกล้ๆบ้านแล้วล่ะ <coughs> คือผมต้องปิดคลิปก่อน เพราะว่า <laughs> ก็ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนอ่ะเนาะเดี๋ยวก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยช่วงวันหนึ่งของผมในช่วงโควิดเนี่ยผมทำตัวยังไงนะ ก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่าผมใช้ชีวิตอยู่ยังไงในต่างประเทศนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ติดตามช่องผมได้เลยว่า อ่า ช่อง Long Loey Channel นะครับ อย่าลืมกด กดกระพวง กดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับว่า เอ่อชอบหรือไม่ชอบหรือว่าอะไรยังไงนะครับ แล้วรอดูติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยว ว่าผมจะพาไปที่ไหนกันอีกนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว